ขบวนการพวกนี้มันจะเป็นบ่อนทำลายความมั่นคงของชาติ ถ้าเกิดขบวนการนี้มันใหญ่ขึ้น มันจะเกิดการสู้รบกันระหว่าง สองระบอบ คนที่ต้องการระบอบใหม่กับคนที่ต้องการยึดติดระบอบเก่าจะจะต้องสู้รบกันแล้วสุดท้ายเนี่ย ก็จะเกิดความสูญเสียทั้งชีวิตทรัพย์สิน เพราะฉะนั้นวิธีการในการตัดไฟเสียแต่ต้นลมก็คือต้องจัดการกลุ่มคนที่มีความคิดแบบนี้ มีการกระทำแบบนี้ที่ต้องการล้มสถาบันนะฮะโดยตรง เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องประหารให้เป็นเยี่ยงอย่าง ต้องประหาร เพราะถ้าประหารเนี่ยทุกอย่างจะจะเงียบสงบหมดทุกอย่าง แล้วบ้านเมืองเราจะกลับเข้าสู่เข้าสู่เข้าร่องเข้ารอยในระบบปกติ เพราะพรรคการเมืองเนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขประชาชน ใช้หนี้ ใช้หนี้ต่างๆที่เป็นหนี้สาธารณะ แล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆ ที่ทำให้บ้านเมืองมันดีขึ้น ไม่ใช่มาเปลี่ยนระบอบการปกครองแบบนี้ อันนี้คือสิ่งที่ ผมต้องการให้ท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชเนี่ยเป็นคนดำเนินการเพราะท่านเป็นคนเข้มงวดกวดขัน แล้วก็จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างยิ่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของท่าน
เรามายื่นเรื่องต่อท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เพื่อให้ดำเนินคดีอาญา นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ พรรคก้าวไกลและเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญว่าด้วยการใช้สิทธิและเสรีภาพ ในการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ขอให้พี่น้องรวมกลุ่ม อยู่ร่วมกันแบบนี้ไปเรื่อยๆยังไม่ต้องเร่ง เพราะยังไม่ถึงเวลาน็อก ถ้าถึงเวลาน็อกเมื่อไหร่แล้วจะบอกพี่น้องเอ้ยอยู่ไปเรื่อยอยู่ไปเรื่อย อยู่ให้มันกลัวเรา อยู่ให้นักโทษคนนั้นกั้นขี้กั้นเยี่ยวไม่ได้
ทุกคนครับ ถ้าประเทศไทยไม่มีคนคนนี้ ประเทศจะไม่มีอะไรเลยครับ ผมฟ้าครามนะครับ หลายๆคนครับบอกว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงประเทศทั้งๆที่ไม่รู้เลยครับว่าประเทศเดินทางมายังไงบ้างแล้ว และในอนาคตต่อไปจะเป็นอย่างไร ซึ่งปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับจะเป็นปีของอาเซียนครับ ประเทศในแถบอาเซียนจะเติบโตอย่างมหาศาลครับ โดยแต่ละประเทศเนี่ยนะครับจะแย่งกันเป็น hub หรือว่าจุดศูนย์กลางในการนำเข้าส่งออกของโลกในแถบเอเชียและอาเซียน ซึ่งถ้าเราวัดจาก จี ดี พี ของปีที่แล้วเนี่ยนะครับต้องบอกว่ากลุ่มอาเซียนในหลายๆประเทศเนี่ยเติบโตมากๆจริงๆครับ อินโดกับเวียดนามเนี่ยโตร้อยละ ห้าจุดศูนย์ นะครับ มาเลเซียเนี่ยโต สามจุดเจ็ด แล้วก็ฟิลิปปินส์โต ห้าจุดหก ซึ่งทางฝั่งยุโรปครับหลายประเทศโตแค่ ศูนย์ จุดกว่าเท่านั้นเอง ส่วนอเมริกาโต หนึ่งจุดเก้า ส่วนมหาอำนาจอย่างจีนครับโต สี่จุดสาม ไทยเราครับ หนึ่งจุดเก้า ส่วนสิงคโปร์ครับโตแค่ หนึ่งจุดหนึ่ง และสิ่งที่ทุกๆคนควรทราบเลยนะครับว่าโลกเราเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆ หลังจากปีนี้เป็นต้นไปนะครับ ถ้าประเทศไหนหรือว่าใครคนไหนเนี่ยยังไม่พูดคุยกันถึงเรื่องของ เอ ไอ Green Digital Environment พลังงานสะอาด หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีที่เป็นทางด้าน Database ต่างๆเนี่ยนะครับ เรียกว่าตกยุคนะครับ และประเทศนั้นๆเนี่ยนะฮะอาจจะสูญพันธุ์จากโลกไปได้เลยนะครับ ดังนั้นครับเอาแค่ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาที่เขายังไม่ได้พัฒนาตัวเองแล้วก็ปรับตัวให้สอดคล้องกับเอาแค่โซเชียลมีเดียครับก็ถือว่าตกยุคไปมากแล้ว ซึ่งผมค่อนข้างเข้าใจและเห็นใจมากๆนะครับ เพราะว่าเราเข้าใจว่าการปรับตัวแบบนี้มันก็ไม่ใช่ง่าย และต้นทุนของแต่ละคนก็ต่างกันอีกจริงไหมครับ ก็อยากให้หลาย ๆ ท่านนะครับบริหารจัดการการเงินให้ดีด้วยนะครับ เพราะว่ามีอัตราการใช้เนี่ยมากกว่าการหาได้นะครับคนที่มีรายได้ศูนย์ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยนะครับมีอัตราใช้เกินถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับคนที่มีรายได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สามหมื่น บาท มีอัตราใช้เกินอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็คนที่มีรายได้ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท มีอัตราการใช้เกินอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์เลยครับ โดยส่วนใหญ่นะครับเป็นหนี้จากการผ่อนรถถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยังมีค่าบ้านอีกนะครับค่ากินอยู่ค่าอะไรต่างๆจีปาถะอีกมากมายเลยบริหารจัดการเงินให้ดีๆด้วยนะครับอย่าลืมพัฒนาตัวเองให้พร้อมและคู่ควรกับการหารายได้เพิ่มได้ด้วยนะครับ แม้ว่าดูราวกับว่าประเทศไทยเราจะปรับตัวได้ไม่ทันนะครับแต่ถ้าไม่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือว่าองคมนตรีลุงตู่เนี่ยประเทศแย่แน่ๆไปต่อนะครับว่าทำไมเพราะโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับพรรคการเมืองที่ออกนโยบายมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นนโยบายที่เรียกว่าประชานิยมหรือว่าเอาใจประชาชนกับอีกส่วนหนึ่งครับก็จะเป็นเรื่องของรัฐสวัสดิการซึ่งเป็นการแจกออกไปไม่ใช่การหาเงินเข้าประเทศนะครับส่วนนโยบายที่หาเงินเข้าประเทศจริงๆเนี่ยก็ดูแล้วเนี่ยไม่ค่อยชัดเจนถ้าเป็นเพื่อไทยก็อย่างเช่น soft power หรือถ้าเป็นก้าวไกลนี่ก็จะเรียกสิ่งนี้ว่า creative industry ซึ่งมันก็ยังไม่ชัดเจนเรื่องนี้เท่าไหร่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับทางฝั่งของพรรคก้าวไกลที่มีนโยบายไปตัดลดตัดทอนในเรื่องของความมั่นคงของชาติซึ่งมันสำคัญมากๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกองทัพและก็สถาบันพระมหากษัตริย์ครับไปเกี่ยวเรื่องของการต่อรองและการคานอำนาจกับประเทศต่างๆนะครับรวมไปถึงการแทรกแซงผลประโยชน์จากต่างชาติได้ง่ายด้วยครับซึ่งจากสงครามที่เกิดขึ้นนะครับและอาจจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้ารวมถึงผลประโยชน์ของประเทศเราที่มีข่าวออกมามากมายเนี่ยความสงบและความมั่นคงของประเทศสำคัญมากๆครับแต่สิ่งที่มันมากกว่านั้นและเหนือชั้นกว่านั้นขององคมนตรีลุงตู่นะครับที่บริหารประเทศมาเนี่ยทำให้ประเทศไทยเรานะครับเป็นที่จับตามองของทั่วโลกครับงงกันใช่ไหมล่ะงั้นเซฟคลิปนี้เก็บไว้นะลุงตู่ครับไม่เน้นแจกเงินครับไม่เน้นโครงการประชานิยมครับแต่เน้นโครงสร้างพื้นฐานที่จะทำให้ประเทศเนี่ยเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนครับแต่ละโครงการของลุงตู่เนี่ยต้องบอกว่ายากมากๆนะครับเพราะว่ามีตั้งแต่รถเรือรางเครื่องบินนะครับแล้วก็ไปผูกโยงกับประชาชนด้วยแต่ว่าสุดยอดทุกอันครับมีการปรับปรุงและฟื้นฟูระเบียงเศรษฐกิจพิเศษในทุกๆภาคเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นระเบียงเศรษฐกิจ อี อี ซี หรือว่า Eastern Economic Corridor และก็ยังมีทางฝั่งภาคใต้ด้วยนะครับ เอส อี ซี ครับ Southern Economic Corridor Hybrid Train ครับรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อมโยงกับในหลายๆภาคถนนหนทางทั่วทุกภูมิภาคครับอันนี้คงได้ใช้กันอยู่แล้วนะฮะสี่เลนแปดเลนสวยงามถนนไม่ได้มีไว้กินนะครับหลายๆคนบอกว่าถนนกินไม่ได้แต่ว่าทางไหลทางครับผมก็จะเกิดสาธารณูปโภคอะไรเกิดขึ้นมากมายก็จะทำให้เกิดงานเกิดเงินครับไปดูทางฝั่งภาคตะวันออกครับลุงตู่ได้ผุดเมกะโปรเจกต์นะครับสร้างมาได้ห้าปีแล้วนะครับเฟสที่สองกำลังจะสร้างอยู่นะครับก็คือรถไฟฟ้าตัดผ่านสามสนามบินนะครับดอนเมืองสุวรรณภูมิแล้วก็ลากไปถึงอู่ตะเภาครับและจะมีการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาให้เป็นสนามบินนานาชาติแห่งที่สามของประเทศไทยไม่พอนะครับยังมีการพัฒนาท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบังและก็มาบตาพุดอีกด้วยซึ่งเฟสสองเนี่ยนะครับจะสร้างเสร็จปี หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบสอง อีกแค่ประมาณ สามถึงห้า ปีเท่านั้นเองความอลังการของ อี อี ซี เฟสหนึ่งที่เสร็จไปกว่า ห้าสิบ โครงการเนี่ยเพิ่งเข้าเฟสสองนะครับแต่ก็มีชาวต่างชาติมาลงทุนในประเทศไทยเรามากมายครับทำให้รายได้เข้าประเทศมหาศาลเลยนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง แปดสิบเป ถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่เข้ามาเนี่ยมาจากโซน อี อี ซี ครับ จีนนะครับก็มาลงทุน ห้าจี Database เอ ไอ ที่ไทยครับ รถ อี วี เนี่ยก็มี สาม เจ้าแล้วนะครับที่มาตั้งฐานการผลิตที่ไทยนะครับก็ได้แก่ฉางอัน เอส วี ไอ ซี แล้วก็ Great Wall Motor ล่าสุดครับบริษัทแม่ของ บี วาย ดี Build Your Dream ครับก็มาตั้งฐานการผลิตที่จะพัฒนาในเรื่องของพลังงานสะอาดที่ไทย ท่าเรือแหลมฉบังมาบตาพุดยังไม่เสร็จนะครับก็มีเรือครูซครับเรือสำราญพานักท่องเที่ยวมากว่า หกพัน คนเนี่ยนะครับจอดเทียบท่าและก็คาดว่าจะมีครูซแบบนี้นะครับอีกหลายลำเข้ามาในประเทศโหยถ้าโครงการเสร็จเนี่ยอลังการแน่เลยอะและสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือวังจันทร์วัลเล่ครับเป็นศูนย์พัฒนา Research and Develop เกี่ยวกับเรื่องของพลังงานสะอาดเกี่ยวกับกลุ่ม Green Digital ทั้งหมดเลยนะครับมีการ Research เกี่ยวกับเรื่อง เอ ไอ ครับพลังงานสะอาดต่างๆครับกลุ่ม Robotics ครับหุ่นยนต์ Solar อี วี แบตเตอรี่ Smart City ครับอาคารบ้านเรือนหรือว่าสำนักงานต่างๆที่สามารถเชื่อมต่อกันด้วยอุปกรณ์เพียงแค่มือถือเพียงแค่เครื่องเดียวนะครับหรือว่าอุปกรณ์ต่ออุปกรณ์ที่เป็นเทคโนโลยีครับลุงตู่เก่งไหมครับถ้าไม่มีลุงตู่เนี่ยคงแจกรัฐสวัสดิการกันอย่างเดียวเลยนะครับแต่ประเทศไม่มีอะไรเลยทางฝั่งภาคใต้ครับไม่แพ้นะครับมีการพัฒนาและก็ปรับปรุงท่าเรือและก็ท่าอากาศยานระนองครับมีการเปิดประตูสู่การท่องเที่ยวนะครับอ่าวไทยแล้วก็อันดามันมีการพัฒนาเกี่ยวเรื่องของศูนย์พัฒนากีฬาและก็วิทยาศาสตร์การกีฬานะครับรวมไปถึงโรงพยาบาลด้วยอีกคมนาคมที่ขาดไม่ได้ครับมีการพัฒนาท่าอากาศยานชุมพรด้วยครับและที่ขาดไม่ได้เลยคือถนนครับสมุทรปราการเพชรบุรีประจวบชุมพรระนองครับพัฒนาในเรื่องของมรดกโลกนะครับให้เป็น Thailand สี่จุดศูนย์ การแพทย์รองรับโครงข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ทำเป็น Smart City ในเมืองชุมพรและก็นครศรีธรรมราชโอ้โห และทางฝั่งภาคใต้ก็มี Land Bridge ด้วยเอาง่ายๆนะครับประเทศไทยเราเนี่ยตอนนี้เป็น Soft Power เกี่ยวเรื่องของการคมนาคมและการท่องเที่ยวของโลกครับและเตรียมความพร้อมในการเป็น Asian Digital Hub ของโลก นี่ไงแข่งกับชาวบ้านเขามาล้ำขนาดนี้แล้วลุงตู่เลยต้องจัดดาวเทียมตีออสมาให้ประเทศไทยไงดังนั้นการเปลี่ยนแปลงประเทศไม่ใช่ผลเพียงแค่อยากจะชนะการเมืองอยากจะชนะการเลือกตั้งอยากจะเอาประชาธิปไตยมันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากสุดท้ายได้ประชาธิปไตยมาแล้วทำยังไงต่อฮะ ทำได้แบบลุงตู่ไหมแล้วไม่มีการมาลองให้ทำลองให้เป็นรัฐบาลก่อนนะครับถ้าอยากจะทำเอานโยบายมากางดูแล้วถามซิว่ามีนโยบายไหนที่เก็บเงินและสร้างเงินเข้าประเทศได้บ้าง คุณเศรษฐาพินิจของเรานะครับนายกก็ไม่น้อยหน้านะครับผุดโครงการพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเพื่อที่จะให้เป็น top ranking นะครับ top ห้าสิบของโลกให้ได้แล้วก็บอกว่าไทยเรากำลังจะเป็น digital hub ถ้าไม่มีลุงตู่เนี่ยนะครับไม่ได้พูดหรอกครับคำว่า hub เนี่ยนะมีแต่หืดขึ้นคอประเทศไทยเขาไม่รู้ว่าอีกกี่สิบปีจะดึง จี ดี พี ขึ้นได้นะครับเพราะว่ากำไรของสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยมันมาจากการฟื้นฟูของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับที่ล่าสุดเนี่ยฟาดกำไรไปกว่า สองหมื่นแปดพัน ล้านนะครับเลยได้ซื้อเครื่องบินใหม่แปดสิบลำทำสัญญาไปแล้วสี่สิบห้าลำก็ตรวจสอบกันให้ดีแล้วกันนะครับอย่าให้มีคอร์รัปชันนะ ดีนะไม่เชื่อธนาธรที่บอกว่าจะไม่โอบอุ้มการบินไทยเนี่ยไม่งั้นพังจ้ะ และก้าวไกลหนักกว่าเดิมเลยมีแต่รัฐสวัสดิการนี่อันนี้ลำบากนะครับผมคาดว่าจะเป็นร้อยปีนะครับที่จะดึง จี ดี พี ประเทศขึ้นได้นะครับและท่านเดียวเท่านั้นนะครับที่ควรจะมาสานต่อโครงการของลุงตู่ทั้งหมดและดูแล้วศักยภาพความสามารถความเก่งความนิ่งทุกสิ่งทุกอย่างครับมีท่านพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคคนเดียวเท่านั้นในประเทศไทยตอนนี้ครับคือต้องให้รวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะครับเป็นคนจัดตั้งรัฐบาลครับจะได้บริหารประเทศจับไม้จับมือทำนู่นทำนี่ทำโครงการต่างๆได้คล่องแคล่วไปหมดครับแต่ก็ต้องบอกว่าผลงานที่มันสุดยอดขนาดนี้คนไม่ค่อยเลือกนะครับก็เพราะว่าดูเหมือนกับว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะมีอำนาจนะครับเออแต่แปลกแค่เขาไม่ได้ครองสื่อเลยครับดันมีแต่พรรคที่มีเงินหรือว่ามีนายทุนเนี่ยแหละครองสื่อประชาชนก็ไม่ค่อยได้หาข้อมูลด้านนี้ครับ ก็เลยไม่ค่อยรู้ข้อมูลอะไรที่มันเชิงลึกสักเท่าไหร่นะฮะโดนโจมตีว่าใช้อำนาจครับรัฐประหารเผด็จการดูไม่ดีดูแย่นะครับดูเอาอะไรมายิงชาวบ้านเขามีการตุยมีการอะไรแบบนี้ครับดูเป็นการริดรอนสิทธิเสรีภาพใช้อำนาจมืดใช้อำนาจโดยทางที่ผิดโดยทางที่ไม่ชอบอะไรแบบนี้ครับแต่ที่ไหนได้ โคตรตั้งใจโคตรจริงใจความดีเต็มไปหมดคนมองไม่เห็นครับ
แต่ลุงตู่นะแกไม่สน แกทำตามยุทธศาสตร์ชาติบอกว่าจะต้องทำนั้นทำนี้นะเห็นไหมพี่น้องไปเช็คดูสิ สนามบินของเราที่อู่ตะเภาทำรถไฟมาเชื่อมอู่ตะเภามาสุวรรณภูมิมาดอนเมืองมาอะไรน่ะที่ลุงตู่แกทำไปน่ะมันเป็นโครงการที่ที่ใช้เวลายาวนานแต่เกิดประโยชน์จริงๆนะครับพี่น้อง นักการเมืองไม่มีวันทำเด็ดขาดอย่าหวังอีกเลยถ้าไม่ได้คนแบบประยุทธ์น่ะผมว่าชาตินี้อีกกี่ชาติก็ไม่มีทางเกิดขึ้นได้เพราะนักการเมืองเขาจะไม่มีทางทำอยู่แล้วมันกู้แจกอะไรพวกที่มันเร็วๆและเห็นผล
เพราะฉะนั้นคนที่มีสติปัญญาครับจะไม่หลงวาทกรรมนะครับเพราะว่าการกระทำเนี่ยมันเสียงดังกว่าคำพูดนะครับดูที่ผลงานนะครับอย่ามาดูที่การชัยชนะทางการเมืองเลยมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเองมันเล็กเกินไปนะครับผม
ตอนนี้พรรคก้าวไกลกำลังเดินเกมเรื่องสวอยู่เนาะ พรรคอื่นเงียบ อืมจะไปสู้อะไรมันน่ะ แหมประกาศลูกโอ้ยเนี่ยความน่าเบื่อของการเมืองไทยเนาะพอเป็นรัฐบาลแม่งนิ่งเงียบเนี่ยตอนนี้เขาประกาศแล้วเนี่ยจะสู้กับสวแล้วเนี่ย เฮ้ยตื่นบ้าง พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติเพื่อไทย ตั้งทีมมาสู้บ้าง มึงจะแพ้ทุกงานเนี่ยไม่ได้นะ มึงยิ่งแพ้ไปเท่าไหร่ประชาชนยิ่งหมดศรัทธานะจะบอกให้เดี๋ยววันนี้ วันนี้จะคุยเรื่องเพื่อไทยกับฝั่งรัฐบาลทั้งหมดนะตอนเก้าโมงครึ่งแล้วมาฟังกัน